อ๋อ
โอ้ยขึ้นมาแล้วสุดเลย
ว้าว <laughs>
ไม่ยังละสาวจันแหลม
ไปพี่น้อง
อุ้ยขาวออกลากพี่น้อง
เขาอากลากขวางกันเลยค่ะ นี
ได้
่
สาวจันแหลมท่านได้สวัสดีอยู่
เดี๋ยวให้พี่น้องไปเห็นจ้ะ
โอ้ยพี่น้อง เพิ่น
งามค่ะพี่น้องบานเริ่มบานแล้ว
ว้าวพี่น้อง โอ้ยโรยแล้วบ่ โอ้บ่หลายปานใดพี่น้องแต่ว่า เอาไว้ต้มป่นพี่น้องแซ่บ
นี่ค่ะ
เนาะสาวจันแหลม
มาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆท่านนะคะ
ครับผมมื้อนี้พ่อกัน
อยู่ในป่าอย่างคือเก่าค่ะพี่น้อง
<laughs>
ท่านได้ใหญ่อยู่
ครับผม
<laughs> ไปอยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่านะคะ
ครับผมมื้อนี้วันที่17เนาะสาวจันแหลมพฤษภาปี
8ค่ะ
68เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปใกล้เด้อ
เนี่ย โอ้มันเป็นล้าบ่นี่วะ
เป็นจะได้บ่สาวจันแหลม
เห็ดโคนหลวงนะคะพี่น้อง
ครับผม
ไป
ไปเตรียมตัวเก็บสาวจันแหลม ลุยเลย
มันสีต้องต้มป่นตำเด้อค่ะพี่น้อง
แซ่บแซ่บเลย
แกงก็แกงสิบ่คือจังดอกตูมเนาะว่าตัวเนาะดอกตูมสิแซ่บกว่า
ครับผม
ดินแน่นเด้อนี่
งัดเลยสาวจันแหลม
บ่สุดปานใด ค่ะผมนะ ดอกนี้คือสิลาบ่
ลาบ่สาวจันแหลม
มันบ่ขึ้นนะว่าต้น
ตอนแรกผมงัดบ่ถือขาเพิ่นอยู่เนาะ มันสิขึ้น
เพิ่นอยู่ไสล่ะ
พูนอยู่เอียงๆกลับมาทาง
ย่านถือตัวนี้ <laughs> พี่น้องออกล่ะ
ขุดอยู่บักโดดนั่น
นั่นบัดสิออก
ตอนแรกขุดบ่ถือหม่องเพิ่นอยู่เนาะ
โอ้สุดกากะโลด <laughs>
เอาเอียงบ่นี่พี่น้องนี่เป็นหยังอีบ่นี่
ตัวนี้บ่เอาบ่ดอกนี่ ลาปวกกินพร้อม
ลา
หากยาง เอ้ยหากอย่างไรหลายโอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้อง
โอ้ เดี๋ยวหวดงัดกับบ่เบิด
โอ้
พี่น้องอาญะอยู่
ยนี่ค่ะ
สิโรยเด้อพี่น้อง
โอ้ สิรวยแท้ละเบาตัวนี้งัดซื่อๆ <laughs> ขาดออกเลยพี่น้อง พี่ขาเพิ่นนี่
อืม
เป็นพลอยๆเลยดิ
พอยแล้ว เริ่มติด
โอ้ หากใหม่
เท่าเติบแล้ว
อันนี้คือเป็นต่ำๆอย่าง
หากยาง หากยางหลายหลายเลยพี่น้องเด้อเพิ่นก็เอายากเนี่ยย้อนมีหากยาง
เอ้ยมันอันนี้
โอ้ยโรยเบิด
มันโรย
ขาเพิ่นโรยแล้วโอ้ย ถือฝนพร้อม ต้องดึง
โอ้ยเมื่อคืนฝนตกนะ
น่ะ
ยาวมาก
หลานหน่อยว่าเฝ้าเป็นกำลังใจเอ้า
<laughs>
สวัสดีครับกัน
ครับ <laughs> อยากอาย
หลานหน่อยอยากอาย เห็นมาเล่นน้ำ อยู่ไกลป้ายาง
โอ้มันคือจังหาอันขี้โปมแต่ว่าที่นี่ บ่ขึ้นค่ะพี่น้อง
ขาด
โอ้ยบ่ได้เปื่อย <laughs> ดอกก็อยากออกสีแดงๆจักหน่อยล่ะ
เปื่อยหมดเลย
ถือฝนนั่นแหล้ว
เอาไหน ไหน
เอาอันใหญ่ก่อน
ดึงดึง
ขาหายาว
มันยาว ยาวยาว
ยาวมาก
ขายาว
ขายาวมาก
เอาใส่ก้อนใส่น้องไปกองอยู่
ไปก่อน
เป็นโรย
ต้มอย่างเดียว อยู่เฉยๆ อืม
ยาว
ยาว
<laughs> บ่ขายาว
<laughs> ยาวดีเนาะค่ะ
นี่มันยาวเหมือนกัน
โอ้ยอันนี้ไม่ได้เลย
ขาด
<laughs> ขาด
แล้ว
โอ้ดอกหนักหนัก
ดอกมันใหญ่
เพิ่นอมน้ำ
ดอกเพิ่นเฒ่าแล้ว
<laughs> ดอกอมน้ำ
นี่เนาะ
โอ้โหยังล่ะ
หากยางบ่ตายจริงนะ
กระเด็นกระดอนเลยคนกับเสียม โอ้ยหายางนี่แท้
ฝ่าห้อง
เสียงหยังบ่แม่นเครื่องบิน
ฝนตก
นี่ค่ะบ่สุดซ้ำพี่น้อง ขาหากยาง ถือให้แหน่
เฮ้ยดิกเตือน
กระเดือนอยู่ไหน
นั่นนั่นนั่น มันอดึมหนูนั่นน่ะ หัวออกมาแล้ว
ไม่เอาหรอกเอาเห็ดนี่ นี่ป่าขุดเห็ดให้ดูเนี่ย
โอ้
ไม่ยาวเลยขาดแล้ว
นี่นักหนัก
หนักหนัก
ดอกก็เป็นขีด
อมน้ำเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วมันก็ยังกันอมน้ำอยู่พี่น้องเป็นบานเนาะ
อันไหนเล็ก
เป็นครึมๆที่เรามาตก ที่นำเขาอีกก็คือ
ตกแน่นอนพี่น้องมัน
ฮะ
ย่าเรียกอะ
เอาอีก 2-3 ดอกพี่น้อง หมูนี่บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าดอกใหญ่
ดอกใหญ่
ใหญ่แล้ว
ไม่ไปหาย่า
ใหญ่แต่ไม่ใหญ่
โอ้ ดึงเอารถเนาะ
ดึงเอาเลยตามนี้
ขาหากอย่างค่ะพี่น้อง
มันขุดบ่ได้พี่น้อง
เว้ยเว้ยยาวยาว
โอ้ ยาวยาว
นั่นน่ะลูกเล็กๆหนูนั่น
นี่มันจะออกอยู่
เป็นเบาผสมเลยพี่น้อง
<laughs>
อุ้ยขาด
แม่น้อยเดียว
ดูเล็กๆต่อ เฮ้ยเล็กๆอ่ะ ลือเล็กๆเหรอ
ดอกเล็กอ่ะ
เล็กเดียว อันเล็ก อันเล็ก หางเล็กเล็ก
นี่คือสิคือ
ดึงออกอยู่ตอนนี้ มือถือ ขาเพิ่น โอ้ยขึ้นไปแล้วสุดเลย
ยาว
ว้าว <laughs> คนลุ่นกับลุ่นน้ำ
พูดเบิ่งพี่น้องผลงานมือนี้ <laughs> ได้ป่นเดียว
เฮ้ย เห็ดใหญ่เหรอ
เอาไปต้มป่นค่ะ
ต้มป่น
ใส่นี่ต้มป่นอย่างเดียว
ครับผม
เห็ดใหญ่
ค่ะพี่น้องเออเห็ดใหญ่นั่นแหละ
ครับไป กลับบ้านพี่น้อง
ไปเรากลับบ้านกัน ฝนมาแล้ว
ฝนก็มา
พอกันคลิปหน้าแล้วค่ะเนาะ
คลิปนี้ลาก่อนเด้อครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีครับก่อน
บ ไปย่างมาที่ดิ
อ่ะเดินรองเท้าก็ไม่ใส่ ทำไมไม่ใส่รองเท้ามา